คราวนี้อะไรอีกเนี่ย
ว่าไงดาวเคราะห์ขอต้อนรับเข้าสู่การประชันถ้วยสุริยะสุดตื่นเต้น
ไม่ขอร้องโอ้เปลือกดาวฉันยังเจ็บจากที่นายโยนถ้วยใส่ไม่หายเลย
ว้าวความคิดของผู้ชนะเป็นแบบนี้หรอกเหรอ แต่รอบนี้นายคงไม่ได้แชมป์หรอกนะเสียใจด้วยเพราะว่าผู้ชนะจะเป็นดาวเคราะห์ที่มีน้ำหนักมากที่สุด
เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักดาวเคราะห์ไม่ได้นี่
แล้วไอ้น้ำหนักนี่มันคืออะไร
น้ำหนักคือตัววัดแรงดึงของแรงโน้มถ่วงบนสิ่งของมันคือมาตราที่ชาวโลกใช้วัดกันพวกเขาน่าจะได้ผลลัพธ์ต่างกันถ้าอยู่บนตัวพวกนาย
ใช่แต่ทุกที่ก็มีแรงโน้มถ่วง
หมายความว่าไง
เมื่อชาวโลกของนายอยู่บนดวงจันทร์ดวงจันทร์ดึงพวกเขาใช่ไหมแต่นายมีแรงโน้มถ่วงมากกว่านายเลยเป็นฝ่ายดึงดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่มีมากกว่าก็ดึงดูดนายเข้าวงโคจร
แล้วทำไมเราบางคนถึงมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าล่ะ
แรงดึงของแรงโน้มถ่วงขึ้นอยู่กับว่าสิ่งของนั้นใหญ่แค่ไหนยิ่งสิ่งนั้นใหญ่มากแค่ไหนแรงดึงก็จะมากขึ้นพร้อมกับแรงดึงดูดและน้ำหนักที่มากขึ้นและในเมื่อฉันมีแรงดึงดูดมากสุดในหมู่เรา
เดี๋ยวก่อนนะพวกนายหมุนรอบตัวฉันงั้นก็แปลว่าฉันมีแรงดึงดูดมากที่สุดใช่ไหม
ก็ ใช่
<laughs> งั้นแปลว่าครั้งนี้ฉันชนะฉันจะได้เก็บถ้วยรางวัลเอาไว้
ไม่ใช่ว่าเราตามหาดาวเคราะห์ที่หนักที่สุดเหรอ นายไม่ใช่ เอ่อ
ฉันจะเก็บถ้วยนี้ไว้ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร